ตักไปเยอะเนี่ยบางอย่างเราไม่อร่อยคุณลองก่อน ถ้าคุณถูกใจคุณมาซ้ำเลยเราก็บอกแบบนั้น ลูกค้าก็ว่าเราหวงของทำบุฟเฟ่ใจไม่ถึงอย่าทำถ้าเราใจไม่ถึงเราไม่ลงขนาดนี้ ลูกค้าบอกอะไรเราลงทุกอย่างเลย ไม่ใช่ว่าเราหวงของเราไม่ลงของเราอยากให้ลูกค้าได้กินจริง ๆ แต่ว่ากินแบบอร่อยด้วยนะ ไม่ใช่แบบเอาคุ้มอย่างเดียว ตักไปแล้วทานให้หมดทานเยอะไม่กลัวกลัวทานไม่หมดไม่หมดไม่ปรับ ก่อนหน้านี้เราก็เป็นร้านหมูกระทะนะคะ ตอนเย็นมีช่วงหนึ่งที่เราไปหาคุณป้า แล้วเราไปชิมก๋วยเตี๋ยวของคุณป้าค่ะ เป็นรสชาติที่เราคิดว่าอร่อยมาก เราอยากเอามาไว้ที่ร้านเรา เราก็เลยเปิดเป็นก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่เป็นกลางวัน พอเราหยุดก๋วยเตี๋ยวปุ๊บเราก็มาเป็นหมูกระทะได้เลย โดยที่เราไม่ต้องขยับอะไรค่ะ สูตรคุณป้าเนี่ยจะเป็นใช้เวลาตุ๋นนุ่มละมุน เราเอาของแพงอ่ะมาทำให้อร่อยแล้วก็เข้าถึงง่ายขึ้น เหมือนว่าลูกค้าชอบกินเอ็นใช่ไหมคะ ถ้าเราไปกินเป็นชามๆเงี้ยก็จะให้เอ็นอันสองอันชามนึงอ่ะแปดสิบบาท มากินเราอ่ะเก้าสิบเก้าบาท แต่เราก็จะใส่ไม่อั้นลูกค้าตักได้เลย มีไก่เนื้อหมูเลยค่ะสามอย่างเลย แล้วแต่ลูกค้าที่จะชอบเข้ามาร้านเราทีเดียวได้กินทั้งสามอย่างตามความชอบของลูกค้าเลยบุฟเฟ่ต์ก๋วยเตี๋ยวเก้าสิบเก้าบาททานได้ไม่อั้นเลย ลูกค้าจะวนกี่รอบก็ได้โดยที่เอาชามเก่ามาวนค่ะ เปิดได้ห้าเดือนนี้ค่ะ เปิดอาทิตย์แรกก็แย่หน่อย ลูกค้ายังไม่ค่อยรู้จัก พอลูกค้าเริ่มมาเริ่มชักชวนเพื่อนมาเริ่มได้เข้ามาชิมรสชาติของเราอย่างเงี้ยค่ะ ก็ปากต่อปากบอกต่อก็ยอดขายเพิ่มขึ้นภายในหนึ่งเดือนนะคะ ห้าพัน เป็นหมื่นหนึ่งเป็น สองหมื่น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันธรรมดาก็อยู่ประมาณ สองหมื่น บาทเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นยอดอีกเท่านึงของวันธรรมดาเลยค่ะ จาก สองหมื่น เป็น สี่หมื่น ห้าหมื่น เลยค่ะ ลูกค้าในวันธรรมดาก็จะประมาณตั้งแต่ สองร้อย ท่านถึง สามร้อย ท่านนะคะ ส่วนเสาร์อาทิตย์ก็จะประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย ค่ะ ไก่ก็ประมาณวันหนึ่งเกือบร้อยโลนะคะ หมูก็ประมาณ แปดสิบ โล เนื้อเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ โล เสาร์อาทิตย์เราก็จะเพิ่มไปอีกเท่าหนึ่งจากที่เราลงวันธรรมดา ลูกค้ามาถึงก่อนก็จุดบริการอันแรกก็คือจุดที่ชำระเงินรับชามตรงนี้เราค่อยไปลวกเส้นนะคะ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ ทานได้ไม่อั้นไม่จำกัดจำนวนรอบฟรีขนมหวานแล้วก็น้ำแข็ง อันนี้เราก็สั่งเส้นที่คุณป้านิดได้เลย พอเราได้เส้นแล้วนะคะ เราก็มาด้านนี้นะคะผักก็มีถั่วงอกนะคะ แล้วก็มีผักบุ้งจีน แล้วก็มีคะน้า เราจะเจอไก่ก่อนนะคะ ไก่ก็จะเป็นเครื่องในไก่ มีกึ๋นกับหัวใจนะคะ เป็นเลือดไก่ ตีนไก่นะคะ น่องไก่ ไก่มีสี่อย่างนะคะ พอถึงอันนี้เป็นบาร์หมูนะคะ ก็จะเป็นหมูสไลด์ หมูสไลด์ก็จะเป็นสันนอกสามชั้น สันคอสลับกันไปนะคะ แต่ละวันไม่เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นหมูตุ๋นนะคะ หมูตุ๋นเราใช้คั่วตับนะคะ ส่วนที่อร่อยที่สุดเวลาทำก๋วยเตี๋ยว แล้วก็มีลูกชิ้นหมู หัวใจหมู หมูก็มีสี่อย่างนะคะ ส่วนเนื้อจะมีห้าอย่าง เริ่มจากม้าม แล้วก็เป็นลูกชิ้นเนื้อ อันนี้เป็น signature ของร้านก็คือเป็นเนื้อตุ๋นกับเอ็นตุ๋นนะคะ รวมกันลูกค้าตักเองได้เลย ทุกอย่างเราลวกสุกให้หมดแล้วนะคะ อันนี้ริบอายเราลวกสุกให้แล้ว แล้วก็ถ้าลูกค้าที่ทานแบบหมกก็คือเราโปะบนนี้นะคะ แล้วเราก็ไปราดน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวอีกทีน้ำซุปเราแยกทั้งหมูเนื้อไก่เลยนะคะ ท่านไหนไม่ทานเนื้อเราแยกทั้งหมดเลย ริบอายวันธรรมดา สี่สิบ โล เสาร์อาทิตย์ แปดสิบ double ค่ะ อีกเท่านึงวัตถุดิบตามยอดขาย ถ้ายอดขายเยอะเรามีของไม่อั้น เรามีของเยอะ พอลูกค้ามาก็ลงไม่อั้นเลย แต่ว่าแนะนำว่าถ้าลูกค้ามาหลังบ่ายโมงอาจมีบางอย่างหมด เพราะว่าเราปิดบ่ายสองโมงเนาะ แต่ว่าเราให้ลูกค้าตัดสินใจเลือกก่อน ให้ดูของก่อน ถ้าลูกค้าโอเค ลูกค้าค่อยชำระเงินรับชาม ไม่ได้ว่าลูกค้าซื้อชามแล้วไม่มีของให้ลูกค้าใหม่ๆ ตักไปเยอะเนี่ยบางอย่างเราไม่อร่อยคุณลองก่อน ถ้าคุณถูกใจคุณมาซ้ำเลยเราก็บอกแบบนั้น ลูกค้าก็ว่าเราหวงของทำบุฟเฟ่ใจไม่ถึงอย่าทำถ้าเราใจไม่ถึงเราไม่ลงขนาดนี้ ลูกค้าบอกอะไรเราลงทุกอย่างเลย ไม่ใช่ว่าเราหวงของเราไม่ลงของเราอยากให้ลูกค้าได้กินจริง ๆ แต่ว่ากินแบบอร่อยด้วยนะ ไม่ใช่แบบเอาคุ้มอย่างเดียวกำไรต่อชามไม่ได้เยอะนะคะ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เองค่ะเพราะว่าเราคิดว่าเราไม่ได้เสียค่าเช่าที่เพิ่มค่าเช่าที่เท่าเดิม แต่ว่าเราได้เพิ่มกลุ่มลูกค้าขึ้นมา เหมือนเราขายเอามันเราทำสถิติว่าจะมีคนหนึ่งอ่ะที่มากินทุกวันที่เราเปิดบางทีพี่เขาเป็นมอไซค์วินมาทุกวันมาจนเป็นคนคุ้นเคยกันแล้วอ่ะมากินทุกวันว่าอร่อยแล้วก็คุ้มด้วยเขาเลยเลือกมาทานเรา ลงของครั้งแรกก็ประมาณ ห้าหมื่น นะวัตถุดิบนะคะพวกของสดนะ ห้าหมื่น บาทไม่รวมโครงสร้างนะสองอาทิตย์เราก็ได้ค่าทุกอย่างคืนเพราะว่าเราใช้พ่วงกับในร้านหมูกระทะได้ทั้งหมดที่เป็นคนส่งของมาก่อนส่งของตามร้านอาหารพอเราเก็บเกี่ยวประสบการณ์ได้เราก็มาเปิดเป็นของเราเนื่องจากด้วยว่าเราส่งแล้วเราโดนโกงเราไปส่งเขาไม่จ่ายเงินเราก็เปิดร้านเองเลยเพื่อเราจะได้ไม่ต้องโกงตัวเองแล้วเราก็รู้ว่าแหล่งวัตถุดิบของเราอ่ะเราหาจากไหนได้ราคาถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้ทำเลยนะคะไม่ต้องคิดอยู่พี่ก็คิดจะจะจะคุณป้ารอเป็น ห้าหก เดือนกว่าพี่จะเปิดอันเนี้ยกลัวว่าจะไม่มีลูกค้ามั่งเราอยากให้ทุกคนทำนะคะเราอยากให้ทุกคนอย่าแค่คิดให้ลงมือทำเลยเราเลือกของดีมีคุณภาพลูกค้าจะรู้แล้วก็จะมาบอกเราเองว่าขอบคุณมากเลยที่คุณไม่หลอกลูกค้าที่ลงแต่ของดีๆให้เราเราก็ภูมิใจ Seabar Buffet นะคะก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่เมืองเอกนะคะก๋วยเตี๋ยวเนื้อหมูไก่มีสามอย่างเลยนะคะย้ำนะคะเปิด สิบโมงเช้าถึงบ่ายสองโมงหยุดทุกวันจันทร์อยู่ใกล้ๆมอรังสิตนะจ๊ะ